จริงหรือไม่ Teayii โดนดราม่าอีกรอบ
พอแล้ว
เอาใหม่
ไม่ดราม่าแล้วค่ะไม่ดราม่าแล้ว
ไม่ดราม่าแล้ว เดี๋ยว อันนี้เป็นเกมถามไวๆ20 ข้อ
อือหือ
เราจะถามให้เลือกถามไวๆเราจะอย่างนี้นะหนึ่งข้อตอบหนึ่งข้อนี้ตอบหนึ่งข้อนี้ตอบหนึ่งข้อ แต่ว่าไม่ต้องอยู่ชิดก็ได้แค่หันข้อแรกข้อสองข้อสามข้อสี่ได้ไหม
อยู่ไหนอ่ะโรงเรียนฝึกอะไรหรือเปล่า
ฝึกอาหารปะเนี่ย พร้อมเดี๋ยวเต้อยู่ตรงนี้
โอเคค่ะ โอเค let's go
ข้อแรกนะ
yeah.
ตื้อตื้อ เน้นทำซาวทำทำไมถามคำหนึ่งพร้อม ข้อแรกมีอยู่ว่า ภูเขาหรือทะเล
ภูเขาค่ะ
เปลี่ยนด้านเลยค่ะ ท้องฟ้าหรือน้ำ
ท้องฟ้าค่ะ
เปลี่ยนด้านเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวหรือข้าว
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ
กาแฟหรือน้ำผลไม้
น้ำผลไม้ค่ะ
ต่อค่ะบอกรักหรือถูกบอกรัก
ถูกบอกรักค่ะ
ฉันเป็น shipper ฉันรู้แค่นี้
แปลกแปลก
แปลกจริง หิมะหรือทะเลทราย
หิมะค่ะ
โอเค ผลไม้สดหรือน้ำผลไม้
ผลไม้สดค่ะ
ค้างไว้ section นี้ให้ถ่ายวิดีโอค่ะ มาสนุกกัน
โอ้ โอ้กู
เราจะกลับไปที่บอกรักหรือถูกบอกรักกัน
เฮ้ ถูกบอกรักค่ะ
เอ้ยต่อค่ะ ส้มตำหรือยำ
อ๋อเอาสองอันเลยได้ไหมคะ อ๋อเรื่องส้มตำค่ะ
โอเคค่ะส้นสูงหรือผ้าใบ
ผ้าใบค่ะ
ไปต่อค่ะปิ้งย่างหรือชาบู
โอ้ ปิ้งย่างค่ะ
ต่อค่ะสีเขียวหรือสีชมพู
สีชมพูค่ะ
นั่งรถหรือลงเรือ
นั่งรถค่ะ
เดินห้างหรือตลาดนัด
ตลาดนัดค่ะ
จอย
เป็นซอย
เพลงสากลหรือเพลงไทย
เพลงสากลค่ะ
การ์ตูนหรือหนังรัก
หนังรักค่ะ
เดินเขาหรือไปกับเขา อันไหนดี
เขาไหนอ่ะ
เอ้ย
ไปกับเขาดีกว่า
กระต่ายหรือกระรอก
กระต่ายค่ะ
สร้อยหรือแหวน
แหวนค่ะ
จับมือหรือกอด
กอดค่ะ
ฝันดีนะหรือฝันถึงเราด้วยนะ
ฝันดีนะ
เฮ้ และหวังวันนี้ว่าทุกคนที่อยู่บนพื้นที่นี้จะฝันดีนะนะคะ
ฝันดีนะคะวันนี้
ขอบคุณทุกคนที่มาดูทอล์ก Teayii และน้องฟรีนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อยากให้บอกอะไรแฟนคลับหน่อย
ก็ขอบคุณนะคะทุกๆคนที่ อยู่ด้วยกันในวันนี้หวังว่าวันนี้จะ ฮิวใจของทุกคนได้ มากๆเลยค่ะแล้วก็ยินดีที่ได้เจอทุกคนนะคะขอบคุณที่รักแล้วก็ support ฟรีนตลอดเลยหวังว่า จะยิ้มในทุกๆวันแล้วก็ ขอให้ท้องฟ้าทุกคนน่ารักทุกวันนะคะขอบคุณค่ะ
เย้